สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบทสรุปภาพยนตร์เรื่อง Sinners ของช่อง BanYaiMovie กันนะครับ เป็นเรื่องสยองขวัญที่แบบ น่าสนใจมาก ฉากหลังเป็นมิสซิสซิปปียุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ มีทั้งแวมไพร์ทั้งเพลงบลูส์เข้มๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากนะ ทั้งดนตรีบลูส์ที่มีพลัง บริบทประวัติศาสตร์เอ่อยุคจิมโครทางใต้ของอเมริกาเนี่ย แล้วก็มีความสยองขวัญเหนือธรรมชาติอย่าง Vampire เข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องครอบครัว บาป แล้วก็การไถ่บาปด้วยค่ะ
ครับผม เปิดเรื่องมาด้วยไอเดียว่าเพลงบลูส์เนี่ยมันมีพลังลึกลับ อาจจะเรียกวิญญาณได้ แล้วก็แนะนำตัวละครหลักสองพี่น้อง Smoke กับ Stack กลับมา Clarksdale บ้านเกิด ตั้งใจจะเปิด Juke Joint คือบาร์เพลงบลูส์นะครับ
อืม
แต่ใช้เงินที่เอ่อขโมยมาไปซื้อโรงเลื่อยเก่าจากอดีตสมาชิก เค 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 อีก
โอ้โห เริ่มต้นก็แรงแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็รวบรวมเพื่อนเก่า มีนักดนตรีบลูส์หนุ่มแซมมี่มัวร์ที่พรสวรรค์สูงมากมารวมด้วย
ค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นความทะเยอทะยานของพี่น้องคู่นี้ ที่อยากจะมีพื้นที่ของตัวเองในสังคมที่กดขี่พวกเขาอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันมันก็มีความตึงเครียดซ่อนอยู่เยอะเลย ทั้งเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ อย่างแอนนี่ภรรยาที่ห่างเหินของสโมกที่ไปฝึกวูดู
อ๋อมีเรื่องวูดูด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแมรี่เพื่อนเก่าอีกคือ ทุกตัวละครดูมีปม มีแรงจูงใจซ่อนอยู่
แล้วบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปจริง ๆ ครับ เมื่อมี Vampire สามตนโผล่มา เรมิก เบิร์ด แล้วก็จอห์น
อืม
พวกนี้เริ่มเปลี่ยนคนในชุมชนให้เป็น Vampire ตามกันไป ที่น่ากลัวคือมีคำเตือนจากชาวพื้นเมืองช็อกทอแล้วนะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ
นั่นสิคะ การเข้ามาของ Vampire นี่มันซ้อนทับกับความน่ากลัวเดิมที่มีอยู่แล้วเลย คือการกดขี่จาก เค เค เค
เหมือนภัยมาสองทาง ทั้งจากคนด้วยกันเอง แล้วก็จากสิ่งเหนือธรรมชาติด้วย
ใช่เลยครับ ทำให้ความฝันเรื่องจุกจอยใจที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัยที่มีดนตรีกลับกลายเป็นสมรภูมิไปเลย
จริงค่ะ
และจุดพีคสุดก็คือคืนเปิดร้าน ดนตรีของแซมมี่มันทรงพลังมากจริง ๆ ครับ เรียกวิญญาณได้ตามคำเล่าลือเลย อือหือ
แต่มันก็ดันไปดึงดูดพวก Vampire เข้ามาด้วย คืนนั้นเลยกลายเป็นคืนนองเลือด แมรี่ถูกเปลี่ยน
แย่เลย
สแต็กถูกฆ่าแล้วก็ฟื้นมาเป็น Vampire อีก Juke Joint ถูกปิดล้อมหมดเลย
โอ้โห สถานการณ์พลิกผันมาก
แถมยังเฉลยอีกว่า ไอ้หัวหน้า เค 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 ฮอกวูดนั่นแหละ คือคนวางแผนฆ่าสองพี่น้องแต่แรกแล้ว
โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริง ๆ ค่ะ ดนตรีของแซมมี่นี่กลายเป็นดาบสองคมไปเลยเนาะ มีพลังแต่ก็เรียกอันตราย
ครับผม
ส่วนเรมิกผู้นำ Vampire แรงจูงใจเขาก็น่าสนใจ คือไม่ได้แค่อยากได้เลือด แต่อยากได้พรสวรรค์ของแซมมี่ด้วย ถึงกับยื่นข้อเสนอชีวิตอมตะให้เลยนะ เหมือนเป็นทางหนีจากสังคมกดขี่แบบนั้น
แต่สุดท้ายมันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมอยู่ดี
ใช่ค่ะ น่าเศร้ามาก ทั้งคอนเรดกับโบ ที่ต้องตายกลายเป็น Vampire ไปอีก แอนนี่ก็ต้องเสียสละตัวเองใช้พลังวูดูเข้าสู้ แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคงเป็นสแต็กที่กลายเป็น Vampire แล้วหันมาสู้กับสโมกพี่ชายตัวเองแท้
โอ้โห ดราม่าเข้มข้นมาก แล้วการต่อสู้สุดท้ายนี่คือ เอ่อ ดุเดือดมากครับ แลกกันยับเลย เกรซยอมสละชีวิต เดลต้าสลิมนักดนตรีรุ่นเก่าก็ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ
ๆ อืม
เพียไลก็ตาย แซมมี่ต้องสู้กับเรมิกตัวต่อตัวเลย สุดท้ายสโมกจัดการเรมิกได้ ล้างแค้นพวก เค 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 ได้ด้วย
แต่ตัวเองก็ไม่รอด
ใช่ครับ สโมกก็ตายในที่สุด เหลือแค่แซมมี่ที่หนีไปได้กับกีตาร์คู่ใจ
ฉากจบตรงนี้มันสะท้อนความสูญเสียหนักมากนะคะ แต่ก็น่าสนใจตรงที่สโมกเนี่ยรอดจาก Vampire มาได้ แต่สุดท้ายก็มาจบชีวิตเพราะฝีมือมนุษย์ด้วยกันเอง คือพวก เค เค เค
นั่นสิครับ
ส่วนแซมมี่ก็รอดไป กลายเป็นผู้แบกรับตำนานเพลงบลูส์แล้วก็บาดแผลจากเรื่องทั้งหมดนี้ไว้คนเดียว
แต่เรื่องยังไม่จบสนิทนะครับ เหมือนจะมีฉากหลังเครดิตด้วย ข้ามไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เลย แซมมี่แก่แล้ว
อ๋อ ใช่ใช่มีฉากนั้นด้วย
ไปเจอกับสแต็กแล้วก็แมรี่ที่ยังเป็น Vampire อยู่ พวกเขายื่นข้อเสนอชีวิตอมตะให้อีกรอบ
และแซมมี่ก็ปฏิเสธ
ครับผม เขาเลือกที่จะไม่เป็นอมตะ
ฉากนี้มันเหมือนตอกย้ำแก่นเรื่องเลยนะคะ พลังของดนตรียังอยู่ แต่แซมมี่เลือกทางเดินของมนุษย์ธรรมดาแล้ว เขาพบความสงบในแบบของเขา คำพูดสุดท้ายของสแต็กเรื่องอิสรภาพกับสิ่งที่ต้องเสียไป ก็น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ว่าความเป็นอมตะมันคุ้มค่าไหม
สรุปแล้ว Sinners จากเรื่องย่อที่เราคุยกันนี่ มันเป็นการผสมผสานที่แบบทั้งมนต์ขลัง เพลงบลูส์ ประวัติศาสตร์อันโหดร้าย และก็ความสยองเหนือธรรมชาติได้เข้มข้นมากครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้คิดต่อเยอะเลยนะคะ เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นพลังของดนตรีจริง ๆ ว่ามันทั้งยกระดับจิตวิญญาณได้ แต่ก็ดึงดูดความมืดเข้ามาได้เหมือนกัน อืม ลองคิดถึงเส้นทางของแซมมี่กับทางเลือกสุดท้ายของเขาดูสิคะ มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างศิลปะ การเสียสละส่วนตัวกับเอ่อเงาดำที่อาจจะอยู่คู่กับพลังสร้างสรรค์เสมอไปก็ได้นะคะ น่าคิดมากเลยค่ะ